ผมจะอธิบายนิดหน่อยนะว่าคริสตัลกับ Emerald คืออะไรนะครับ ผมเคยไปมา ผมไม่โกหกเลย ใช่ไหมผมเชื่อว่าผู้ชายไทยส่วนมากที่เป็นนักธุรกิจเนี่ย ก็เคยไปนะครับ ผมไปมาเพราะผมไปเลี้ยงวันเกิดเพื่อนผมทีหนึ่ง ทั้งสองที่เลยนะ ครั้งหนึ่งที่ Emerald ครั้งหนึ่งคริสตัลสิ่งพวกนี้เขาเรียกว่า cocktail lounge เขาไม่เรียกว่าผับนะเขาเรียกว่า cocktail lounge นะครับคริสตัลก็อยู่บนทองหล่อนะ เวลาคุณขับเข้าไปเนี่ยคุณก็จะตกใจ เพราะก็เหมือนกับตึกออฟฟิศดีๆอ่ะนะครับเหมือนกับตึกออฟฟิศมันก็โรงแรมดีๆอ่ะนะ เวลาคุณไปถึงก็จะมีมาม่าซันใช่ไหมกับคนเชียร์แขกออกมาต้อนรับอย่างดี คุณมีสิทธิ์มีสองลิฟต์นะ ลิฟต์ที่ขึ้นจากข้างหน้า ถ้าขึ้นจากลิฟต์ข้างหน้าเนี่ยคุณก็ต้องเดินนะ ผ่านเข้าไปในทางล็อบบี้นะครับ หรือถ้าคุณอยาก private ขึ้นไปห้อง วี ไอ พี เลย ก็จะไปขึ้นลิฟต์ตรงที่จอดรถ แล้วลิฟต์นี้ก็จะพาขึ้นไปชั้นสามชั้นสี่เลย เอาเป็นเข้าลิฟต์ข้างหน้าก่อนก็แล้วกันนะ คุณจะได้เข้าใจ เวลาเดินเข้าไปในลิฟต์ข้างหน้าเนี่ย ก็จะมีคนต้อนรับทันที คนก็จะเดินผ่านนะ ข้างล่างที่เป็น อันนี้คล้ายๆกับผับ มีโต๊ะตั้งเต็มไปหมดเลย มีเวที บนเวทีก็จะมีการเล่นดนตรี ตรงผับข้างล่างเนี่ยก็จะมีการกินเหล้ากัน กินเบียร์กัน กินไวน์กัน แล้วคุณก็ไปเชิญเด็กเนี่ยมาชงเหล้าให้ได้ มานั่งชนแก้วกันนะครับ ที่ผมเข้าใจเนี่ย เด็กแต่ละคนเนี่ยเวลาเขามานั่งชนแก้วกับคุณเนี่ยเขาก็จะได้ตังค์สำหรับการดื่มแต่ละแก้วเลย บวกกับค่าตัวอย่างอื่นนะนะ ถ้าคุณไม่อยากอยู่ข้างล่าง เพราะไม่อยากมั่วสุมกับใคร คุณก็มีสิทธิ์ขึ้นไปข้างบน ตอนนี้เขาจัดงานวันเกิดให้เพื่อนผมเนี่ยเขาก็จัดห้อง วี ไอ พี ผมก็เลยขึ้นไปข้างบน เปิดลิฟต์ออกมาชั้นสามเนี่ยผมตกใจนะ อันนี้ผมสาบานเลยนะว่าผมตกใจ ตกใจอย่างกับ โอ้ my god เมืองไทยมีสิ่งอย่างนี้ด้วยเหรอ เพราะเปิดลิฟต์ออกมาเนี่ยจะเห็นผู้หญิงเนี่ยนั่งอยู่ราวสองร้อยคน จริง ๆ ครับ นั่งอยู่ติดกันเลย สองร้อย คน มันก็ lobby area โรงแรมใหญ่ๆอ่ะ ก็ใส่ชุดเซ็กซี่กันนะนะ บางคนก็ใส่เป็นบิกินี่เลย บางคนก็ใส่เป็นชุด evening gown แต่ละน้องก็จะมีราคาไม่เหมือนกัน ถ้าคุณจะชวนมา drink กับคุณ ให้เข้าใจผิดนะครับ ให้เข้าใจถูกนะครับ cocktail lounge พวกนี้ไม่ใช่อาบอบนวดนะ เด็กพวกนี้เขาไม่ได้มาทำอะไรกับคุณในสถานที่นี้นะ เขาเพียงแต่มา drink แล้วมาดูแลคุณ พอผมถูกเชิญเข้าไปในห้อง วี ไอ พี เนี่ยห้อง วี ไอ พี ก็เป็นห้องคาราโอเกะดีๆอ่ะ มีโซฟา มี butler ดูแลเราอย่างดีนะครับ ทีวี นะ ห้องดีๆเลยอ่ะ ห้องโรงแรมห้าดาวอ่ะ เราก็จะไปนั่งกัน พอไปนั่งกันก็มีเหล้าพร้อมไว้แล้วนะครับ ทางมาม่าซันเนี่ยเขาก็จะนำน้องๆมาให้เราเราสิบคน เพื่อให้เราเลือกว่าเราจะเชิญน้องคนไหน นั่งชงเหล้าให้เรา นะ ผมโชคดีไง อันนี้ไม่ได้พูดอย่างนี้ป้าปุ้ยนั่งอยู่ข้างๆนะ เดี๋ยวปุ้ยนั่งอยู่ข้างๆนะ นะ เพราะผมมีอะไรผมเล่าให้ปุ้ยฟังหมดนะ ผมเป็นคนที่ไม่กินเหล้า ผมคนที่ไม่กินเหล้า ถ้ารู้จักผมดีนะ ผมคนที่ไม่กินเหล้า ผมสูบซิการ์นะ แต่ผมไม่กินเหล้า ผมก็เลยไม่ได้เชิญน้องมานั่งด้วย เพราะผมไม่กินเหล้า และถ้าผมไม่กินเหล้าเนี่ย น้องเขาไม่ได้ตังค์ในการชงเหล้า นะ แต่ผมก็เห็นว่าเพื่อนคนอื่นนี่ก็เลือกนะ เด็กพวกนี้จะหน้าตาคล้ายๆกันหมดนะ ออกทิศทางเกาหลี ทำศัลยกรรมกันเยอะนะ ส่วนมากก็จะสูงขาว หน้าอกใหญ่นะครับ ก็นั่งกัน ก็จะ enjoy กัน เขาก็จะชงเหล้า เขาก็จะพยายามเชียร์ให้เรากินเหล้า เพราะทุกทีที่เรากินเหล้าเนี่ย เขาก็จะได้ตังค่ากินเหล้า ร้องเพลงนะครับ แล้วก็มีการคุยกัน เฮฮากัน เล่นไพ่ สั่งอาหารเข้ามากิน ก็เหมือนกับความรู้สึกเราเหมือนกับ เราไปเที่ยวกับเพื่อนๆสมัย high school มั้ง นอกจากน้องๆที่เราไปด้วยเนี่ย น่าจะเป็นดาราหรือดาวของมหาวิทยาลัยเลยที่เอามานั่งกับเราอ่ะ มันก็เป็นแฟนตาซีอันหนึ่ง ที่คนแก่ คนมีตังค์ คนอยากไป relax เนี่ย เขาก็ซื้อได้ คือซื้อความ youth เนี่ยแหละนะเพื่อ youth
ความหนุ่มสาว
ความหนุ่มสาวของตัวเขาเองอะนะครับ นี่ต้องเข้าใจว่าทำไมเขาไปกัน แล้วแน่นอน เวลาไปกันเนี่ย ก็มีการคุยเรื่องธุรกิจกัน ที่ผมไปวันนั้นผมไปวันเกิดเพื่อน แต่ผมก็ได้เจอนักธุรกิจคนอื่น ที่เราได้คุยกันนะครับ เรื่องธุรกิจ แล้วมันก็ที่หนึ่ง ที่จริงแล้วถูกต้องเขาไปกันเพื่อไปคุยเรื่องธุรกิจกัน เป็นที่ที่ผู้ชายไปกัน เอมโรก็เป็นอีกที่นึงที่ผมเคยไปมาแล้วนะครับ เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยสองที่นี่นะเขาเรียกว่า super high end cocktail lounge super high end ไม่ได้หมายความเมืองไทยไม่มี cocktail lounge ระดับอื่นนะ แต่ Emerald กับ Crystal เนี่ยต้องให้พูดเลยว่าคือ Bentley กับ Rolls Royce เลย น้องๆที่มานั่งกันคนไทยก็อ๋อไม่จริงหรอกคุณทอม นั่งกันอย่างเดียวไม่มีเซ็กไม่มีมั่วสุมเหรอ ไม่มีครับ สถานที่พวกนี้มีไม่ได้ และเด็กพวกนี้ผมชมนะ เขามาทำมาหากิน เพื่อหาตังค์ให้เลี้ยงชีวิตเขาได้ ไม่ใช่ผู้ชายไม่ไม่พยายามนะ ผมเห็นนะ หลายคนพยายามจะจับจะแตะจะบีบนะ จะชวนน้องออกไปข้างนอกกระตาผมนะ ผมไม่เห็นว่าน้องเขายอมกัน ผมไม่รู้อะไรเกิดขึ้นหลังหลังฉากนะ แต่สถานที่พวกนี้ เด็กพวกเนี้ย เขามาด้วยเขารู้งาน เขาก็จะพยายามนะ พูดปากหวาน โอ้ยพี่ โอ้ยพี่ หนูอย่างงู้นหนูอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วในใจลึกเขาเนี่ย เขาไม่ได้มาทำอะไรหรอก นอกจากจะมา รีดเงิน จากคนที่มากินเหล้าให้เยอะที่สุด เพราะเขาอยากดูแลตัวเอง นะครับ ผมมา always นะ ให้เกียรติน้องพวกนี้นะ ที่มาทำงาน เพราะอะไร เพราะเป็นวิธีเขาต้องทำมาหากิน เขาไม่ได้มาขายตัวเอง เขาไม่ได้อะไร เขามา สร้างความ enjoyment อ่ะ เพื่อให้ผู้ชายคลายเครียดนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องขายเซ็กส์นะ แต่ขายเซ็กซี่มากกว่า และเด็กพวกนี้ส่วนมากนี่คืออะไร มีตังเก็บตังเพื่อจะส่งไปพ่อแม่ต่างจังหวัดนะ นี่คือคริสตัลหรือ อ่า Emerald คราวนี้มันสิ่งที่มันดีอย่างคืออะไร ผู้ชายที่ไปคริสตัล Emerald เนี่ย เขาจะมีเขาเรียกว่า code man's code คือถ้าเราเจอกันในคริสตัลหรือ Emerald เนี่ย เราจะไม่ มองเห็นกันเลย เราจะมาบอกว่า เรามาเจอกันที่นี่ หรืออะไรอย่างนี้นะ มันเป็นความลับ ระหว่างผู้ชาย ก็เป็นที่ปลอดภัยนะครับ นี่มีน้องคนนี้ว่ามีบ้างเหรอครับ พี่ไม่บอกว่าไม่ไม่ไม่มีพี่ไม่ได้โกหกพี่ไม่ได้โง่พอเนี่ย พี่กำลังบอกว่าในสถานที่เขาไม่มีกัน ไอออกไปข้างนอกพี่ไม่รู้นะ อย่า อย่าเข้าใจผิดนะครับแต่ที่บอกนะเขามาขายเซ็กซี่ นะครับ มีการจับกันบ้างไหมมีการรู้ว่าพี่เห็น แต่เรื่องเซ็กเซ็กเลยเนี่ยพี่ไม่เคยเห็นนะ แล้วก็ไม่ไม่ไม่คิดว่าเขาทำกันได้ในสถานที่พวกนี้ โอเค นี่คือคริสตัลหรือ หรืออ่า Emerald นะ นี่คือ lounge ไม่ใช่อาบอบนวดนะ ต้องเข้าใจเมืองไทยมีสองอย่างนะ men's lounge ที่ไป relax กันที่ไปนั่งกับเด็กที่ไปเจาะแจ๊ะ ที่ไปลูบไปคลำ กับมีอาบอบนวดเลยนะครับ อาบอบนวดก็คือไปอาบไปอบแล้วก็ไปนวดแล้วก็ไปนาบเลยนะ อันนั้นคนละอย่างนะ คนละอย่าง คราวนี้สิ่งที่ผมเห็นใจมากที่สุดตอนนี้คือน้องๆพวกนี้ที่ไปทำงาน ทำไม น้องๆพวกนี้ โดนประจานในสังคมเลย ชื่อเขาเดินออกมาอยู่ใน Facebook อยู่ในโซเชียลมีเดีย แต่ชื่อนักการเมือง ชื่อไฮโซที่ไปกัน ชื่อนักธุรกิจปกปิดหมดเลย ไม่ให้สังคมรู้เลยว่าพวกนี้กำลัง ถือเชื้ออันตรายอยู่ในตัว ก็ทำให้ชัดเจน ค่าชีวิตของคนในเมืองไทยมันไม่มันไม่ มันไม่เหมือนกัน คนจนคนทำมาหากิน ฉันไม่สนใจว่าฉันจะทำให้เขาอับอายขายหน้ายังไง ฉันไม่สนใจว่าฉันจะแฉเขายังไง โอ้แต่ วี ไอ พี ไม่ได้ทอม นักธุรกิจระดับใหญ่ไม่ได้ทอม นักการเมืองไม่ได้ทอม คนพวกนี้ต้องป้องกัน เพราะเขาเป็นคนดีทอมไม่รู้เหรอพวกนี้เขาเป็นคนดีอ้าวผมไม่เถียงอะ งั้นถ้าคุณเป็นคนดีจริงนะ ก็บอกมา ว่าไทม์ไลน์ของการไปนู่นไปนี่ของคุณคืออะไร ป้องกันประชาชนสิครับ